เอาละครับขอกราบสวัสดีด้วยนะสำหรับแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกท่านนะครับ และแฟนคลับใน channel นี้ทุกคนด้วยนะครับโอ้โหสำหรับวันนี้นี่เราหายกันไป1อาทิตย์อีกแล้วครับอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ลงไปแล้ว1คลิปนะฮะ อาทิตย์นี้ก็ได้มาลงอีก1คลิปครับ เป็นการรีวิวไม้ครับในคลิปนี้และ อยากจะ ฝาก เพจด้วยไม่ใช่เพจดิ กลุ่มไว้ด้วยครับเป็นกลุ่ม แฮร์รี่พอตเตอร์เอ้ย เป็นอะไรตุกตะกัก แฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์และชาวไม่มีและดิอะไรวะเอาใหม่อีกที เป็นกลุ่มแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ ชาวมักเกิลนี่เขียนไปอย่างนั้นฮะเป็นภาษาไทยครับแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ชาวมักเกิล ก็จะเจอนะครับเป็นกลุ่มที่ ปล่อยข่าวสารหรือ การ พูดสนทนากันนะในกลุ่ม มีเรื่องราวอะไรก็เอาไปโพสต์กันในกลุ่มได้นะพูดคุย สร้างความสนุกสนานครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวไม้กายสิทธิ์กันด้วยนะฮะ ซึ่ง ทุกท่านก็ อาจจะงงว่ามันเป็นไม้ของใครกันบ้าง ซึ่งไม่มี ใครเป็นเจ้าของครับซึ่งเป็นไม้ของผมเอง ผมทำไว้เพื่อแบบผมใช้ ดีไซน์เองครับ อยากจะถามว่าใช้ไม้อะไรก็ใช้พวกกิ่งไม้อะไรเล็กๆธรรมดาธรรมดาก็ได้ครับไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากมาย แล้วก็มาทำครับเหลาใช้กระดาษทรายขัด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 จนเรียบหมดเลยฮะมันก็ขัดมันก็ไม่นานหรอกครับก็ขัดไปเรื่อยเนี่ยผิวโอ้โห อยากจะให้ดูอยากจะให้จับได้มากผิวมันลื่นมากเลย สัมผัสแล้วรู้สึกดีมาก นี่ฮะ ตรงนี้อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ฮะ ยาวประมาณ เราต้องวัดกันอีกแล้วครับ ไม้บรรทัดหายเอ้าเฮ้ยไม้บรรทัดไปไหนวะ นี่ฮะ ดึงไม้บรรทัด12ประมาณ13นิ้วนะฮะ โดยประมาณ13นิ้วครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณสัก8นิ้วได้11นิ้วครึ่งนะฮะอันนี้11นิ้วครึ่ง ที่เห็นปลายๆดำๆนี่คือผมตกแต่งนิดหน่อยครับพ่นสีกะจะไม่พ่นนะกะจะแบบเป็นสีไม้ไปเลยแต่อันนี้น่าจะพ่นอยู่เพราะว่า ไม้มันไม่สีนวลแบบนี้ครับ อันนี้มันคนละไม้กันครับแต่อันนี้ไม้เดียวกันแต่อันนี้คนละอันกันครับคนละยี่ห้อ <laughs> คนละชื่อพันธุ์นะอะ ตรงนี้ผมก็ทำการเหลาครับ เอาตะไบขัด ใช้กระดาษทรายขัดเหมือนเดิมครับโหเรียบสุดยอดเหมือนเอาอะไรมาเคลือบเลย ผิวเรียบมากไม้ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เรามีเป้าหมายกันด้วยนะครับ เราจะมาถ่ายทำหนังกันภาคต่อนะฮะ <laughs> เป็นภาคต่อนะฮะ อาจจะเปลี่ยนตัวละครนิดนึงนะ ซึ่งผมก็อาจจะลงไปถ่ายด้วยนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ การเก็บเงินของผมผ่านไปแล้ว 13 วันเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งหยอดทุกวันครับ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งครับที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาไม้ของใครดี แต่คิดไปแล้วน่าจะเป็นของดัมเบิลดอร์แน่นอนไม้เอลเดอร์ น่าจะนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราขอฝากเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะฮะสวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับ